ที่บอกว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยถือเป็นทางแยกสำคัญของการระบาดโควิด สิบเก้า ในประเทศนะคะ แต่ขณะเดียวกันทางภาคธุรกิจเขาก็มองเหมือนกันว่าสงกรานต์เนี่ยแหละค่ะจะเป็นทางแยกสำคัญว่าเขาจะไปต่อได้หรือว่าอาจจะต้องหยุดชะงักไปอีกครั้ง ทางสมาคมนักธุรกิจเมืองพัทยาก็เชื่อมั่นนะคะว่าถ้าได้รับอนุญาตให้จัดกิจกรรมเล่นน้ำได้ในช่วงวันสงกรานต์จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเมืองพัทยา พร้อมทั้งมั่นใจบอกว่าจะสามารถรับมือกับการระบาดของโควิด สิบเก้า ได้ค่ะ ภายหลังจากที่สมาคมผู้ประกอบธุรกิจถนนข้าวสารถนนคนเดินจังหวัดเชียงใหม่ภูเก็ตพัทยาได้ร่วมกันลงชื่อและจัดทำเอกสารยื่นถึงสบคเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมานะคะเรียกร้องขอให้สบคเนี่ยผ่อนปรนให้พื้นที่ถนนคนเดินสามารถจัดกิจกรรมเล่นน้ำได้เหมือนกับเทศกาลสงกรานต์ที่เคยทำกันมา ทางนายกสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวพัทยาก็บอกว่าทางเอกชนเองก็อยากให้พัทยากลับมามีการจัดกิจกรรมได้ตามปกติค่ะไม่ว่าจะเป็นการเล่นน้ำหรือว่าการจัดงานตามประเพณีต่างๆโดยเฉพาะงานวันไหลซึ่งเป็นงานใหญ่ของพัทยาเนื่องจากที่ผ่านมาเมืองพัทยามีการควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีค่ะ
นะครับทางทางทางเรานะครับก็ทางภาคธุรกิจนะครับอยากจะให้มีกิจกรรมนะครับเหมือนเดิมในทุกรูปแบบเหมือนทุกๆปีนะครับไม่ว่าจะเป็นการให้เล่นน้ำหรือว่าประเพณีต่างๆนะครับในเมืองพัทยาในช่วงสงกรานต์อยากให้มีเหมือนกันทุกปีเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็งานใหญ่วันไหลเนี่ยก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ของเมืองพัทยาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปแบบการจัดงานของเมืองพัทยาเนี่ยอยากให้กลับไปเป็นรูปแบบปกติอยู่แล้วสำหรับภาคธุรกิจนะครับแต่เข้าใจว่าในช่วงการมีการโรคระบาดเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนี้แล้วก็จริงๆแล้วทางเมืองเองสามารถควบคุมโรคระบาดได้อยู่ในระดับที่ดีมากนะครับแล้วก็ไม่มีการเกิดระบาดในในเมืองนะครับส่วนมากที่ตัวเลขที่ติดเชื้อขึ้นมาก็อาจจะเป็นเข้ามาจากส่วนอื่นหรือเป็นในในภาคภาคธุรกิจอย่างอื่นที่ไม่ได้ภาคธุรกิจท่องเที่ยวนะครับ
นายกสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวพัทยาบอกด้วยนะคะว่าจากการพูดคุยกับนายสนธยาคุณปลื้มอดีตนายกเมืองพัทยาทางเมืองพัทยายังคงจัดกิจกรรมตามประเพณีค่ะอย่างเช่นการรดน้ำดำหัวสรงน้ำพระส่วนการเล่นน้ำบริเวณถนนยังคงต้องงดทั้งยังมั่นใจด้วยว่าถ้ามีกิจกรรมวันสงกรานต์และวันไหลพัทยาตามที่ร้องขอก็จะส่งผลให้เศรษฐกิจของเมืองพัทยากลับมาคึกคักอีกครั้งค่ะ